สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง KHUNCHAN Channel นะครับวันนี้นะฮะเราเนี่ยจะมาฝึกงานวันที่2นะครับเพราะวันแรกไม่ได้ทำอะไรเลยครับทำความสะอาดบ้าน วันนี้นะครับเราจะฝึกงานครั้งที่2นะครับดูการแต่งตัวของเราครับทุกคน พร้อมมากพร้อมสำหรับการฝึกงานมากๆเลยครับวันนี้ แล้วก็มีเพื่อนร่วมกระบวนการในการฝึกงานของเรา6ท่านนะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับทุกคนแล้ว เมื่อเราไปถึงการฝึกงานนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปถึงตรงนั้นเลยครับไปครับครับและนี่นะครับก็คือสถานที่ฝึกงานของเรานะครับ วันที่2นะฮะก็คือเราจะมาฝึกไล่เมลอนนั่นเองนะครับ นี่ดูไปเลยครับ คือดีมากเลยนะครับ ทุกคน คือมันโอเคมากเลยนะครับ แต่วันนี้เรายังไม่รู้นะครับ ว่าเราต้องฝึกอะไรบ้างนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็รอพี่ที่เขาจะมาเป็นพี่เลี้ยงของเรานะครับ ในเรื่องของการฝึกเนี่ยครับว่า ตอนนี้เขายังไม่มานะครับ เนื่องอาจจะติดฝนนะครับ เพราะว่าสภาพตอนนี้ก็คือฝนตกโปรยปลายมากเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะแล้วเราไปดูตอนที่ฝึกลงมือฝึกกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาลงพื้นที่นะครับ โดยการที่เราจะรื้อต้นมันนะครับอ่ะดูภาพเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุกคน สู้ๆนะครับเด็กๆ นะครับแล้วเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะฝึกตอนเราจะเสร็จตอนกี่โมงนะครับทุกคนไปครับ ครับตอนนี้ก็คือเราทำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราทำเสร็จไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ ดูนะครับดูด้านหลัง แล้วมาเซิร์งหมอลำนะครับหันไปดูรอบๆเลยครับ ทุกคนคือเพื่อนเราก็แบบ พักผ่อนนะครับ ช่วงพักผ่อน เอาวันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะสำหรับการทำงานที่ลงไร่นะคะก็คือเราก็จะใช้ก็จะมีตลับเมตรนะคะ สำหรับการวัดระยะห่างของการเสียบไม้ที่เราจะเสียบในวันนี้นะคะ ซึ่งเราทำเสร็จไปแล้วแหละ แล้วก็มีเชือกแดงนะคะอ่ะนี่ทุกคนเห็นนี่ครับเชือกแดง ทำให้มันตึงนะคะ แล้วก็ตลับเมตร คู่กับเชือกแดงนะคะ เราจะใช้ระยะห่างคือ8นะครับ ระยะห่างระหว่างเสาแต่ละเสาเนี่ยคือ8เนาะแล้วก็ห่างแค่นี้ก็คือ8นะครับ ทุกอย่างคือ8หมดครับยกเว้นขอบริมนะครับ จะใช้แค่4ครับทุกคน โอเคฮะวันนี้เราก็จบแล้วครับสำหรับการทำงานวันที่2